ไม่ไปไหนยังเป็นกำลังใจครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับเรามากันยกทีมนะครับเล็กเดียวพบไปแล้วที่ปรึกษาชวลิตพบไปแล้วครับรองท่าคูณท่านต่อไปครับท่านจบการศึกษาได้รับปริญญาตรีนะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนสตรีพัทลุงครับ เป็นเลขานุการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสตรีพัทลุง เป็นวิทยากรกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเป็นรองประธานฝ่ายกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยปัจจุบันนะครับเป็นเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพัทลุงครับข้อเสียงปรบมือดังๆให้กับรองสุรพลเทพขวัญครับผม
เลือกสจ.ป้อมเป็นนายกเทศมนตรีนะครับพี่น้อง คิดใหม่ทำใหม่ด้วยกันเลือกเอาคนไว้สร้างงานเป็นนายกพร้อมบริหารเทศบาลเมืองลุงบ้านเราสจ.ป้อมเบอร์ 3พี่น้องต้องเลือกเอาเป็นนายกคนใหม่ของเราเพื่อเมืองลุงรุ่งเรืองงามตาสจ.ป้อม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  ต้องเปลี่ยนกันแล้วพี่น้องเลือกคนคิดมองการไกลความรู้ดีทันยุคสมัยคนโปร่งใสด้านพัฒนา แล้วสิ่งที่เราหวัง นั้นจะต้องตามมาความเจริญรุ่งเรืองงามตากาเบอร์ 3เป็นนายกของเราสจ.ป้อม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  ทีมพลังเมืองลุงคนรุ่นใหม่ชัดเจนเด่นชัด วิสิตการจโนภาสสจ.ป้อมเราต้องเลือกเอา เปลี่ยนแปลงใหม่สักทีเพื่อเทศบาลที่ดีกว่าเก่า
กราบสักการะบูชา พระพุทธนิราชโรกันตราย ชัยวัฒน์จตุรทิศ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ อาจารย์นำแก้วจันทร์ วัดดอนศาลา จงดลบันดาลประทานพร ให้พ่อแม่พี่น้อง ที่มารวมให้กำลังใจ กับทีมพลังเมืองลุง ในวันนี้ และทุกฐานที่ชมทางเฟซบุ๊กไลฟ์ จงประสบกับความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกาย แข็งแรงกับพี่น้องครับ พี่น้องครับก่อนอื่น ก็ต้องกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เป็นเวทีปราศรัย เวทีสุดท้าย ของกลุ่ม ของทีมพลังเมืองลุง พี่น้องครับ การปราศรัยแต่ละครั้งแน่นอนครับ เราจะต้องนำเสนอนโยบาย ของทีมพลังเมืองลุง ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ วันนี้ชื่นใจครับพี่น้องครับ ถึงฝนตก พี่น้องก็ไม่หนีไปไหน ยังเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราทีมพลังเมืองลุง หลายๆฐานนะครับวันนี้ มาให้กำลังใจมาจากกล่องมวย นะครับกายัง นะครับมาจาก เที่ยวลำปั๊มกาลุย นะครับต้องขอบคุณจริงๆ นะครับ พี่น้องครับ ผมไม่ใช่นักการเมือง ผมเป็นข้าราชการบำนาญเกษียณมาแล้ว2 ปีจากโรงเรียนสตรีพัทลุง ผมได้รับคำเชิญ นะครับจากท่านนายก กีฬานะครับ ท่านวิสิทธิ์นี่เมื่อก่อนเป็นนายกสมาคมกีฬาผมเป็นเลขา ว่าปีสุรพล มารวมทีมกับผมว่า ปีขนบจรุนศรีสวัสดิ์ นะครับ ปีพงศักดิ์สุวรรณภักดี ว่ามาตะ มารวมทีมพลังเมืองลุง มารวมสร้างเทศบาลเมืองพัทลุงสักที่ที่9 ปีแล้วนะครับเตโกโย นะครับ ผมเลยตัดสินใจทันที ที่จะมารวมทีม พลังเมืองลุง เหตุผลอีกด้านหนึ่งนะครับที่ผมมารวมทีมเนี่ยเพราะว่าคำว่าทีมนี่ครับ คำว่าทีมเนี่ย มันคือบุคคลผู้มีพลัง มีความผูกพัน มีความรับผิดชอบ ที่จะทำงานรวมกัน นี่ครับเดี๋ยวผมชอบ คำว่าทีมเนี่ยเหมือนทีมกีฬานี่พี่น้องครับ ทีมกีฬานี่มันต้องมีผู้จัดการทีม มีนักกีฬา มีเทรนเนอร์มีอะไรมากมายครับมีคนเก็บตัวนี่คือเป็นทีม นะครับแต่คำว่ากลุ่มนี่ครับพี่น้องครับ คำว่ากลุ่มเนี่ย คือคน หรือสัตว์ สิ่งของที่รวมกันเป็นหมู่หมู่ เช่นกลุ่มคน กลุ่มมด นะครับกลุ่มดาว นี่ผมแปลมาจาก พจนานุกรมนะครับไม่ใช่ผมกินเอง นะครับเพราะนั้นนี่คือคำว่าทีมมันสุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ทีมพลังเมืองลุงเนี่ยคือบุคคลผู้มีพลังมีความรับผิดชอบ มีความผูกพัน ในการทำงาน มี ประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล หลังจากที่พวกเราทำงานกันเสร็จแล้วพี่น้องครับ นักการเมืองเนี่ย เป็นบุคคลสาธารณะนี่ครับ เมื่อซาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องแล้ว ก็ต้องมีการถูกตรวจสอบ กันเป็นธรรมดา มีผลงาน ชาวบ้านก็ชอบ ทำงาน ไม่ดีมีปัญหา ก็โทษว่ามั่งนะครับเป็นของธรรมดานี่ครับ อย่าไปโกรธกัน คิดตามมันเยย ก็ว่าต้องใจร่มๆครับพี่น้อง ไอ้นี่บอกเปิ่นไหวนึงโกรธเสียแล้ว มันไม่ได้ครับพี่น้อง เมื่อเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องแล้วต้องใจเย็นๆ เขาสะกิดบาง สิ่งที่เขาบอกนี่บางที่เป็นการชี้นำว่า กูผิดจริงแล้ว นะครับต้องรับได้ นะครับ การเมือง ก็เหมือนเกมกีฬานี่ครับพี่น้อง เหมือนกันนะครับกับกีฬา บางคน คนเล่นกีฬานะครับรักกันมากเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน แต่พอมาลงการเมือง หรือเล่นกีฬามาอยู่กันทีมกัน พอเล่นเซตนี่ครับถ้าเล่นตามกฎกติกาตามเกม มันก็ไม่จะมีอะไรนี่ครับ พอเลิกแล้ว มิตรภาพ ก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความรัก ความห่วงอาทร นะครับ นี่คือการเมืองก็เหมือนเกมกีฬานี่ครับ ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าตั้งแต่เวที ที่ บนเมา นะครับ ถ้าลงการเมืองเลยมาโกรธกันนี่ ไม่ตีลงแต่ไม่ไรนี่ครับพี่น้องครับ ต้องรับได้ต้องใจเย็น พี่น้องครับ มีคำโบราณ ก็กล่าวไว้ว่า เรือดี คนสินค้าดี เจ้าของถาก็อยากจะให้โจทย์ แต่ถ้าเรือร้าย นำสินค้าที่มีปัญหา เจ้าของถาเขาไม่ให้โจทย์ พี่น้องครับ ทีมพลังเมืองลุงนี่ครับเรือดีนี่ครับ มีกัปตันที่ดีมีความสามารถ ทีมงาน โบดอยู่ในเรือนี่ครับ ไม่ว่าโรงพงศักดิ์ นะครับโรงท่ากูล ที่ปรึกษาชวลิต นะครับคณะทำงานอาจารย์ขนบ ผู้มีชำนาญมีความชำนาญในเรื่องของ การศึกษา ในเรือลำนี้นะครับมีกัปตันชื่อดร.วิสิทธิ์กาญจนุภาส เป็นผู้นำพา เรือลำนี้ไปจอดถาเตผู้คนให้การต้อนรับ ที่จะจอด นะครับ แต่เรืออีกลำหนึ่งนะครับ คนสินค้ารายๆนี่ครับ เข้าไปจอดจากกองตาก็ให้จอดไหม นะครับ เพราะฉะนั้น ทีมพลังเมืองลุงโดยเฉพาะผู้สมัครโซ่ทอนะครับสมาชิก สภาตั้ง3 เขต ของทีมเราเป็นคนที่มีคุณภาพ ตั้งนั้นนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเล่นะครับ พี่น้องต้องเลือก ต้องเอาโบเนี้ย เข้าไปในสภา พี่น้องไม่ต้องวงเวง นะครับ ข้าวกูห้ากา สมาชิก ตั้ง4 เป็นคนนี่เลยครับ เข้าไปในสภา ทีมพลังเมืองลุงพี่น้องครับ เวลาขึ้นแรงเนี่ยเผื่อนแรงโย่ว่ะผมเล่ลายทดก็ว่าไม่อ้นเล่งนโยบาย มันน่าคว้างมั่งไม่ก็แล้วนี่แหละขึ้น ผมเล่ ผมหลักเล่นิดนึง มันไม่อ้วนนี่ครับ มันมีหัวตัดผมอย่างเดียวนี่ผมตัดไม่ได้แล้วแต่ว่า มันเล่งเรื่องกีฬานะครับ ไม่ใช่มันเรื่อง เฮ้ยยะ มาเล่งว่ามันนั่นจือเหมือนรัฐมนตรีเรื่องว่า เนี่ยกีฬาที่ปัตตาลุงที่มาได้รัฐมนตรีให้มาพี่น้องครับผมนี่ครับเลขาธิการสมาคมกีฬา ผมนี่ครับเป็นนายกสมาคมกีฬา แล้วก็มาเรื่องพลือ ขั้นตอนในการทำนะครับ จังหวัดโดยเฉพาะข้อญาตินะครับท่านผู้ว่า แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬา นะครับ คณะกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทยนี่ก็ต้องมาเล่ก่อน ว่าพัทลุงโปรไม้ที่จะให้จัดไม่ว่าเรื่องบุคลากรเรื่องสถานที่ ไม่อยู่ว่าไปโก้มาเองไปกินข้าวกับจามนึง มันโบนี่ครับ ไม่ใช่มันแรงเป็น มีผมมีหัวตัดผมตัดไม่ได้ลาวแต่ของมัน ลำบากสักนิดนะครับ ตัดไม่ได้ลาวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ มันต้องรู้ต้องรอบรู้หมดทุกเรื่อง ที่พลังเมืองลุงนะครับเรามีนโยบายชัดๆเลยนะครับไปด้าน โบ้นองๆนี่ครับ เดินกันเส้รบ ไป เยี่ยมเยียนตุกเขต สี่รบนะครับ บางบานสามรบเมื่ออย่างที่น้องก็พูดนะครับ เพื่อให้พ่อพี่น้องได้รู้ว่านโยบายเราเนี่ยเป็นปันพลือ วันนี้นะครับผมขออนุญาตสั้นๆสัก2-3 ด้านพอ นะครับเพื่อให้พี่น้องได้ รับทราบ ด้านแรกครับพี่น้องครับด้าน สาธารณูปขั้นพื้นฐานอันนี้ต้องย้ำว่าขั้นพื้นฐานนะครับทีมพลังเมืองลุง จะดูแลพ่อแม่พี่น้อง ทุกชุมชน ให้มีคุณภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนน เรื่องของคูระบายน้ำ เรื่องของประปา เรื่องของการกำจัด เก็บขยะ ทำไมพวกเราต้องขึ้นไปโดยเฉพาะนายกนะว่า หยุด เงินกู้120 ล้าน เพราะอะไรครับเพราะมันกู้มาแล้วเป็นหนี้นะครับพี่น้อง เป็นหนี้เขาบอกว่ามาสร้างอาคาร ผมติดนิดเดียวเลย ผมติดใจเรื่องห้องประชุมนี่ครับ600 คน ผมถามที่ครับ กู้มาแล้วตามห้องประชุมมันคุ้มไหม ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องไปขอใช้ห้องประชุมเนี้ยเสียเบี้ยแน่นอนครับ ไม่มีทางได้ฟรี พี่น้องครับของอบจ.พัทลุงนี่ครับ เขายังมีค่าใช้จ่ายเลยครับ ครั้งละ10,000 กว่าบาท เลยไปสร้างน้ำไรลาวนี่ครับ สร้างมาแล้ว รถจอดตรงไหน ไม่มีที่จอด นะครับเพราะว่าสร้างเต็มมาแล้ว มันไม่ต้องห่วงเลย เอาเบียร์ตรงเนี้ยแต่ผมเป็นด้วยหนึ่งอย่างนะครับพี่น้องครับนี่ผมเป็นด้วยเลย ถ้ากูเบียร์มาชักรีทิพลาน มาสร้าง อาคารให้กับสำนักงานทะเบียนราษฎร์อยู่เนี่ยผมเห็นด้วย นะครับ ไม่ต้องมาก ทำดักซ่องชัน นะครับให้ทะเบียนราษฎร์ตรงนั้นแหละเรือออกเดี๋ยวคนเหลือสร้างไม่ช่วยตามนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องไม่ต้องมาตั้งห้องประชุมสร้างทำไมได้ สร้างก็โย นะครับ มันผิดพลาดหมดนะครับวันนี้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือด้านสาธารณูปโภคโอเบียเนี้ยมาซื้อรถดับเพลิงดีๆมาซื้อรถเก็บขยะเล็กๆก้าวไปตามซอกตามซอย นะครับให้กับพี่น้องดีว่าลาว นะครับ ด้านที่สองนะครับผมเร็วๆด้านส่งเสริมสุขภาพอนามัย เราจะจัดและบริการ เรื่องการออกกำลังกายนี่ครับยกตัวอย่างเนี้ยแต่ตรงนี้นี่ครับ ถ้าโบผม โดยเฉพาะทีมบริหารเข้าไปนะครับ เราจะปรับปรุงเรื่องอันดับแรกเรื่องไฟ นะครับ ติดไอ้ว่างเพิ่นทางเดิน คนเขากำลังกายได้พี่น้องครับพี่น้องครับไปเลยห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมไปเยี่ยว โทษครับโทษผมไม่ปัสสาวะครับ ใช้คำหยาบไม่ได้ครับผมไม่ปัสสาวะครับ ไอ้ยะ มืด มิน นี่แหละครับแล้วก็โยกันปลือนี่ แล้วตรงนี้นะครับ แต่ละเดือนจะมีกิจกรรมค่ายโค้ง ถนนคนเดิน คนจะเข้าห้องน้ำก็ลำบาก นะครับเนี่ยสิ่งง่ายๆนี่ครับ แต่เขาไม่ทำ นะครับนี่ตรงเนี้ยเราต้อง เมื่อเราเข้าไปนะครับเราต้องจัดการอย่าให้มี ด้านที่3นะครับด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตรงนี้ก็สำคัญครับพี่น้องครับผมพูดประจำแต่วันนี้ผมมาเล่นเรื่องกีฬา นะครับ ผมเล่นเรื่อง ถนนคนเดิน ผมพูดว่า พัทลุงเรานี่ครับเรามีคลองนุย แต่ตรงนั้นแหละครับสวยงามมากเลย ถ้าเราปรับให้เป็นถนนคนเดินอาจจะเป็นเดือนละ2 ครั้งทีนี้อาจจะเป็นเดือนละ2 ครั้งแต่ว่า สลับเวลากัน แล้วเศรษฐกิจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการค้าการขาย คนต่างจังหวัดมา ก็สามารถที่จะไปเดินไปเที่ยวได้คลองนุยนะครับถ้าเราแต่งให้สวย ทำให้ดี น้ำเสียที่ลงไหลมานะครับปรับให้สะอาด ผมว่าตรงนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่สามารถที่จะเจิดหน้าจูตา ของชาวพัทลุงได้ กรุงเทพนะครับตอนนี้มีคลองหนึ่งนะครับที่ดังระดับโลกคลองโอ่งอ่าง ก็ติดไฟทำซี่สวยมีทางเดินอย่างดี พ่อแม่พี่น้อง สามารถ เดินชมบริเวณได้เลยและบ้านเรานี่ครับมีทรัพยากรเยอะแยะ นะครับ ลำปั๊มแบบนี้ พี่น้องลำปั๊มนี่ครับพี่น้องครับน่าเอ็นดูจริงๆ ไม่ใช่เอ็นดูปลือเขาเป็นมา9 ปีเขาบอกว่าเมื่อก่อนมี29 ร้านไม่รู้จริงไหมนะครับ เมื่อก่อนมีอยู่กี่ร้านไม่แน่ใจนะ ตอนนี้นะครับ ยังเหลือสัก 10 ร้านไม่ได้นะ เห็นไหมครับพัฒนาขึ้นนะครับอันนี้ นี่พัฒนาลงครับเลยมาบอกเลยว่าเราจะพัฒนาต่อไปไอ้ยะ นักสิเด้ แล้วมีนโยบาย อีไปทำตลาดน้ำคลองตารำ เอาไว้ได้คิดนะครับโอ้ว่าไม่ตีนคิดเด้อ ไอ้ยะ มันนี่เป็นไปได้ปลือขนาดลำปั๊มนี่คุณทำมาที่หนึ่งแล้วยังทำไม่ได้ อีมาทำคลองตารำเลย ไปเล่นะครับนโยบายก็เขียนชัดเจน พวกมันมาแล้ว แต่ของเรานะครับเมื่อเรามีโอกาสเข้าไปเนี่ยพี่น้องครับ พี่น้องชาวลำปั๊มจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ในช่วงของโกลอย จะทำให้สวยมีร้านค้าที่ดี นะครับ โอ้นะครับผมไม่อ่านเล่งครับพี่น้องครับ <laughs> พี่น้องก็เห็นเองตรงนี้นะครับมันเปลือ สวยครับ ไอ้ยะห้ามว่าเผื่อนในประเทศไทยครับพี่น้องครับโอ้นะครับพัทลุง อยู่มันนะ มันกล้าตุกเตนนะพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าหรือ เสียงผมไม่ว่าเองนะ เสียงว่า โอ้ นากาคนพิการ เสียงว่า นะครับ น่าเอ็นดูนี่ครับ ไอ้ยะ เหนื่อย พี่น้องครับ อีกด้านหนึ่ง คือด้านสิ่งแวดล้อมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ พี่น้องจำผมให้ดีนะครับ ปัญหาน้ำเสียในเขตเทศบาลเมืองพัทลุง พี่น้องรู้ไหมครับ น้ำเสีย ณ ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยนะครับ วันละ 7 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั่วประเทศนะครับ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยนี้นะครับ น้ำเสียวันละประมาณ 7,000 ล้านลิตรนะครับ 7,000 นะครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าทำเป็นเล่นนะครับ น้ำเสียมากเหลือเกิน ณ เวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นในพัทลุงนะครับ ในพัทลุงเราเนี่ย ผมคิดว่าปัญหาน้ำเสียเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่มันลงในคลองนะครับ วันหนึ่งนะครับ ประมาณ 100 ล้าน 100 นะครับ ลูกบาศก์เมตร น้ำเสียจะเกิดขึ้นพัทลุงนะครับ 100,000 ลิตรนะครับ ต่อวัน อย่าทำเป็นเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาน้ำเสียเนี่ย เราจะเข้ามาจัดการ เพราะตอนนี้นะครับ มติคณะรัฐมนตรีเขาบอกไว้เลยว่าทุกจังหวัดจะต้องมีหน่วยควบคุมบำบัดน้ำเสียครับ เทศบาลเราจะต้องทำตรงนี้ พี่น้องครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วครับ ที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ผมว่าแล้ว เพชรดีให้แลที่เหลี่ยม ผ้าดีให้แลที่ลาย ดอกไม้ดีให้แลที่สี คนดีพี่น้องครับ ให้แลที่การกระทำ รถเก่านี่ครับพี่น้อง จกกะหัก น็อตกะหลุด เกียร์สะดุด เพลาอีขาด ไดไม่ชาร์จ สตาร์ทก็ไม่ติด แถมอีกนิดนะครับ ยางแบนแล้ว แล้วพี่น้องอีเลือกไปทำไรนี่ครับ รถเก่า เอารถใหม่เถอะครับพี่น้องครับ ผมฝากนิดนึงครับ ยามที่หมดแรง ยามที่อ่อนล้า ยามที่ท้อแท้ ยามที่มีแต่ปัญหา ผมขอแนะนำครับพี่น้องครับ ให้เปลี่ยนยามใหม่ครับ นายก ที่หมดแรง นายกที่โอลา นายกที่โตเท นายกที่มีแต่ปัญหาทำพลือกับพี่น้อง เปลี่ยนครับวันที่28นี้ครับ9 คูหากาเบอร์ 3เราจะได้นายกป้อม สมาชิกสภาตั้ง3เขต เบอร์13 14 15 16 17 18แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในเทศบาลพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรองสุรพลเทพขวัญนี้ครับ